1 2 3 1 2 3 ก็ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับผม ก็การวิเคราะห์โมเดลฝน ก็อาศัยข้อมูลจากทาง windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ แถวจังหวัดนครพนม ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดทั้งวัน แต่ก็ไปตกทางตอนเหนือนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง คืนที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำ ไลฟ์สดเนื่องจากไฟตกนะครับผม ช่วงประมาณ 21 นาฬิกา ดังนั้นไลฟ์สดของช่วง 11ช่วง 18 ถึง 18 นาฬิกาวันต่อมาก็ไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากไฟตกแล้วก็ทำให้เนื่องจาก ก่อนอื่นเรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงมากของประเทศไทยเรานะครับผมประจำวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม ก็ประเทศไทยเราก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปโดยแทนค่าด้วยสีแดง วันนี้ก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ จังหวัดเลย อุดร หนองบัวลำพู อุดรธานี กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ นครราชสีมา จังหวัดชัยภูมินะครับผมแล้วก็เข้ามาทางภาคกลางก็ได้แก่นครสวรรค์ พิจิตร สระบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และก็ตามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ข้ามมาทาง ภาคตะวันออกที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลือง เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักก็ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองนะครับผม แล้วก็เราเลื่อนลงมาทางภาคใต้ สำหรับภาคใต้วันนี้ก็มี2จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ก็คือจังหวัดระนองกับจังหวัดพังงานะครับผม สำหรับท่านที่ส่วนสีแดงก็มีภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกนะครับผม เรามาติดตามข้อมูลของการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมในช่วง 9 โมงที่ผ่านมานะครับผม ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝน ในช่วง 9 โมงที่ผ่านมาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา อยุธยา นนทบุรี นครปฐม ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี จังหวัดตราด พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ในช่วง 9 โมงที่ผ่านมาก็คาดการณ์ว่าช่วงนี้ 10 โมง 15 นาทีก็คาดการณ์ว่าจะกลุ่มเมฆฝนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรืออาจจะเคลื่อนทิศทางลมก็จะเคลื่อนมาทางทิศตะวันออกนะครับผม จากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ <coughs> ประเทศไทยเราวันนี้แล้วก็สปป.ลาวนะครับผม แล้วก็จะมีตัวข้อมูลใหม่ในช่วงสุดท้ายนะครับผม จากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ก็ได้มีการแจ้งเตือนฉบับที่ 4 นะครับผม ก็คาดการณ์ว่าภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยในช่วงวันที่ 3 ถึง 6 กรกฎาคม ร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย และอ่าวไทยของเรานะครับผม โดยทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาเรามาต่อเนื่องการพื้นที่เสี่ยงภัยของทางภาคเหนือในวันที่ 5 เลยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันที่ 5 นั้น ภาคเหนือก็มีพื้นแยกออกเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก เป็นสีแดงนะครับผม ถ้าโดยสีแดงก็ยังอยู่ในบริเวณเดิมก็คือจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน และก็พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกปานกลาง ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในบริเวณเดิม แต่มีเพิ่มลำพูนเข้ามานะครับผมในวันที่ 5 ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกปานกลาง นั้นก็อยู่แถวจังหวัดสุโขทัยกับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมวันที่ 5 มี 2 จังหวัด ส่วนวันที่ 6 นั้น ภาคเหนือไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับผมมีแต่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก คือแทนค่าด้วยสีเหลือง โดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่าน แพร่ลำพูนลำปาง อุตรดิตถ์พิษณุโลกจังหวัดตากนะครับผมแล้วก็พื้นที่ทางผ่านไปในบริเวณที่มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เสียงอะไรนะครับผมแต่ปกติ ของทั่วโลกเขา ออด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 นะครับพ่อแม่พี่น้องประมาณ7ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เขาจะมีโค้ดของเขาอยู่เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับข้อควรระวังของทางภาคเหนือ นั้นก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และก็ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยก็ดีนะครับผม เรามาติดตาม ลักษณะ อากาศทั่วไปของทางภาคเหนือกันนะครับ สำหรับทางภาคเหนือนั้นก็ได้แยกออกเป็นลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือตอนบนซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายนะครับพ่อแม่พี่น้อง เชียง รายน่านแพร่ลำพูนลำปางนะครับผมสำหรับทางภาค เหนือตอนบนก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำปางพะเยา และจังหวัดน่าน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ คาดกันว่าอยู่ที่ประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตาม การ ลักษณะของทางภาคเหนือเมื่อวานผมในรอบ 24 ชั่วโมง ที่ผ่านมาก็คือตั้ง คือ 2 กรกฎาคมจนถึงเช้าวันที่ 3 นะครับผม ปริมาณฝนทางภาคเหนือส่วนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ 29.6 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือเมื่อวานนี้ถ้าดูตามแผนที่ก็มีฝนตกกระจายตั้งแต่เล็กน้อยจนถึง เกือบจะถึง ปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงเล็กน้อยนะครับผมมีทุกจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เมื่อวานนี้ทาง นะครับผม FC ของลุงหนวดแถวจังหวัดลำปาง อำเภอแม่ทาหรือแม่ทะทำนองนี้นะครับผม ก็ได้แจ้งว่าฝนไม่ตกมาเกือบ 20 วันแล้วในตำบลสะตือนะครับผมไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้ ฝนในช่วงเย็นของทางจังหวัดลำปาง พอจะมีหรือเปล่าแต่ในแผนที่แต่ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะครับผม มีแต่ซ่อมแซมครับพ่อแม่พี่น้อง จากน้ำมาช่วงนั้น ต้นข้าวตายไปมากพอสมควรนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะพยายามปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนะครับผม เนื่องจากว่ายังไม่ได้ คำขวัญของจังหวัดต่างๆที่เข้ามานะครับผม คอมพิวเตอร์ยังช้าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็มีท่านผู้ชมอยู่ติดตามอยู่2ท่านก็ขอขอบคุณนะครับผม คือขอเรียนว่าเป็นการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาคเหนือนั้นจะลงรายละเอียดไปจนถึงระดับอำเภอของทุกจังหวัดนะครับผมโดยเฉพาะฝน นะครับประมาณ32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามช่วงนี้ก็จะไปแบบค่อนข้างรวดเร็วหน่อยหนึ่งนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดเชียงราย พฤหัสบดีที่3กรกฎาคมคาดจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับจังหวัดเชียงรายวันนี้มีพื้นที่ฝนตกหนักมากโดยแทนค่าโดยสีแดงผม ก็ได้แก่อำเภอแม่สายเชียงแสน อำเภอดอยหลวง อำเภอ เชียงของเวียงแก่นนะครับผม แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก ของจังหวัดเชียงรายวันนี้ ก็ได้แก่อำเภอ ขุนตาลอำเภอเวียงเชียงรุ้ง แม่จันแม่ฟ้าหลวง อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของเชียงใหม่วันนี้ได้แก่แม่อาย ชัยปราการอำเภอพร้าวและก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนปานกลางเชียงใหม่ ก็ไล่มาแต่ อำเภอเวียงแหงเชียงดาว ดอยสะเก็ด แม่ออน อำเภอแม่ริมสันทราย เมืองเชียงใหม่หางดงสารภี สันกำแพงนะครับผม อำเภอเสมิงกัญญาณีวัฒนาแม่แจ่มและอำเภออมก๋อยนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ก็มีพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ที่คาดการณ์ว่าอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อย ก็ได้แก่แม่วาง อำเภอแม่วางอำเภอสันปะตองอำเภอดอยหล่อจอมทอง ดอยเต่า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนนะครับผม สำหรับจังหวัดลำพูนวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม มีฝนคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแจ้ห่ม ห้างฉัตรเสริมงามและก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยของจังหวัดลำปางได้แก่เกาะคาสบปราบเถินและแม่ทะ ของลำปางก็เป็นพื้นที่ ฝนตกหนัก ฝนตกปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมที่ ในช่องของลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ไม่แน่ใจว่ากำลังปักดำข้าวกล้าอยู่หรือเปล่านะครับผมตำบลสตือท่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่25องศาเซลเซียสนะครับผมสำหรับกันครับผม สำหรับจังหวัดแพร่รายงานของจังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่29ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศา เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกัน สำหรับจังหวัดน่าน วันที่3กรกฎาคมก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักมากของจังหวัดน่าน ก็อยู่ทางตอนเหนือนะครับผมก็ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้าง สองแคว เชียงกลาง อำเภอท่าวังผาและก็อำเภอบ่อเกลือนะครับผม แล้วก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของจังหวัดเซลเซียสนะครับผมสำหรับจังหวัดน่าน เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่ น้องพฤหัสบดีที่3กรกฎาคมก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยพื้นที่และมีฝนตกหนัก บางแห่งนะครับผมสำหรับจังหวัด อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักคืออำเภอปงนะครับแล้วก็อำเภอ ขออภัยครับผมเป็นสีแดงคือฝนตกหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็น คืออำเภอปง ส่วนเป็นสีส้มหมายถึงฝนตกหนักก็คืออำเภอภูกลางของจังหวัดพะเยาวันนี้ ก็เป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่สามเงาและบ้านตากนะครับผมอุณหภูมิที่ประมาณ33ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศา ครับผมสำหรับจังหวัดตากต่อมาเราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์ เพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวานพฤหัสบดีที่3กรกฎาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองและ ที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักของเพชรบูรณ์วันนี้ก็อยู่ทางตอน ใต้ของจังหวัด ของตัวจังหวัดนะครับผมก็ไล่มาตั้งแต่อำเภอศรีเทพวิเชียรบุรีบึงสามพันวรลักษณ์เมืองกำแพงเพชรคลองลานและปางศิลาทอง แล้วก็มี3อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยก็ได้แก่โกสัมครพานกระต่ายลานกระบือนะครับผม2ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียส เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับพ่อแม่พี่น้องพฤหัสบดีที่3กรกฎาคม สำหรับจังหวัด ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนัก นี้ก็ได้แก่สากเหล็ก วังไซพูนทับค้อตะพานหินโพทะเลบางบุญนาคดงเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลาง ก็ได้แก่วชิระบารมีสามงามเมืองพิจิตรโพประทับช้างบึงนาราง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการณ์พยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยผมยังเหลืออีก2จังหวัดนะครับสำหรับทางภาคเหนือก็คือสุโขทัยกับพิษณุโลก ประจำวันพฤหัสบดีที่3กรกฎาคมเมืองที่มีจังหวัดที่มีแต่ความสุข คือสุโขทัยสุขตลอดกาลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกปานกลางโดยแทนคาดโดยสีเหลืองนั้นก็ได้แก่สวรรคโลกศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัยกงไกรลาศและอำเภอคีรีมาศนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกเล็กน้อยได้แก่ศรีสัชนาลัยทุ่งเสลี่ยม บ้านด่านลานหอยอุณหภูมิสูงสุดต่อไปเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัด เมืองสองแคว เมืองพระพุทธชินราชนะครับผม3 กรกฎาคมคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนบางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ฝนตกหนักได้แก่พรหมพิราม บางละกำวังทอง บางกระทุ่มเนินมะปรางนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่24องศาเซลเซียส สำหรับทางภาคเหนือวันนี้กล่าวโดยภาพรวม ทั้งภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาพรวม นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ภาคเหนือนั้นตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ นำเสนอข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักหรือหนักมากนั้น ภาคเหนือก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากก็คือจังหวัด เชียงรายพะเยาน่านนะครับผมมี3จังหวัดส่วนจังหวัดอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และจังหวัดชัยภูมินะ ส่วนใหญ่ข้อมูลของทาง ศูนย์ อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เรื่อง ปริมาณน้ำฝนอุณหภูมิก็ยังค่อนข้างช้าอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นการทำทดลองทำหรือทำเพื่อ เก็บสถิติหรือเปล่านะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็ยังอยู่ในวันที่ 29 28 อยู่เลยมากนะครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผมช่วงนี้เรามาติดตามการคาดหมายลักษณะอากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังไม่มีผู้ชมได้เริ่มหายไปแล้วนะครับผม ก็มีเข้ามาหนึ่งท่านก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ช่วงนี้จะเป็นการ ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของการพยากรณ์อากาศที่ได้อาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของทางอีสานตอนใต้นะครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สำหรับจังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้คือวันที่3กรกฎาคมก็ได้มีการคาดการณ์ว่า จะ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักผม ทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอสำหรับยโสธรสุดที่32ต่ำสุดอยู่ที่24ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น ก็ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมแล้วก็เป็นสีเหลืองเป็นสีเขียวก็หมายถึงว่ามีโอกาสเกิดฝนตกปานกลางผม อุณหภูมิทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่32ต่ำสุดอยู่ที่24องศาเซลเซียสลองซูมให้ดูอยู่นะครับผม พื้นที่ถึงหนักมากบางแห่ง บางทีตัวหนังสือมันเล็กนะครับผมก็อ่านค่อนข้าง ยากเหมือนกัน ก็คือเป็นสีส้ม หรือสีน้ำตาลนะครับพ่อแม่พี่น้อง คือโอกาสเกิดฝนตกมาก ก็คือ ของทางศรีสะเกษเขานะครับผมอำเภอ ยางชุมน้อยอำเภอกันทรารม อำเภอ พยุหคีรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม อำเภอศรีรัตนะ อำเภอกันทรลักษ์อำเภอโนนผูกันนะอะไรทำนองนี้นะครับผมก็ไม่ได้ครับผม และคูคังกู วังหินอำเภอเมือง ราศีสไล ก็อำเภอ อื่นๆนะครับผมที่ติดกับ อำเภอศิลาอาด อำเภอศิลาลาดนะครับผม อำเภอ อ่านไม่ออกนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่อง ผม คือทางฝั่งตะวันตกของ ศรีสะเกษที่ติดกับจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่จะ เป็นมีโอกาสเกิดฝนปานกลางก็แล้วกันวันนี้สรุปแบบคร่าวๆกันนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดของศรีสะเกษวันนี้อยู่ที่ประมาณ32ต่ำสุดอยู่ที่24องศาของภาค อีสานตอนล่าง ประจำวันที่3คือนครราชสีมาจังหวัดโคราชนะครับผมโคราชบ้านเอง ก็วันนี้ นครราชสีมาก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง พื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนตก มาก ก็คืออำเภอปากช่อง อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางนะครับผม ส่วนใหญ่ก็ติดกับ เขาใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภออื่นๆนั้นก็คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนตกปานกลาง ก็ไล่ไปตั้งแต่ปักธงชัยขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง สูงเนินสีคิ้วอำเภอเมือง ด่านขุนทด windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะไปอย่างรวดเร็วผมเนื่องจากว่า มันค่อนข้างเข้ามาช้านะครับผมวันนี้ โดยแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของประเทศไทยเราประจำวันที่3กรกฎาคมพุทธศักราช2568ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นั้น ประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90. มิลลิเมตร ก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยาน่านหนองคายบึงกาฬนครพนม จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วน สีเหลืองนั้นหมายถึงบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร นะครับผม ก็พอจะสรุปได้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักของทางภาคเหนือ ก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ทางภาคตะวันออก จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักได้แก่ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและจังหวัดระยอง มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักทางฝั่งตะวันตกนะครับผมฝั่งอันดามันก็ได้แก่จังหวัดระนองและจังหวัดพังงานะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงต่อไปก็จะปรับสภาพเป็น วิดีโอ ของ windy.com นะครับผม สำหรับวิดีโอของ Windy คร่าวๆได้ดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันเฉพาะภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ก็จะพบว่า นั้นภาคเหนือก็จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คล้ายๆกันนะครับผมแต่ก็จะมีเป็นหย่อมของ 13 นาฬิการวมไปถึงทางฝั่งตะวันตกแถวจังหวัด แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก สุโขทัยลำพูนค่อนข้างมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยส่วนใหญ่โดยอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมในช่วงเวลา 12 13 นาฬิกาส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นั้นก็จะมีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มกันอยู่เป็นผืนใหญ่ นะครับผมตั้งแต่หนาแน่นจนถึงปานกลางและก็หนักนะครับผมหนักนั้นจะมีหย่อมเป็นหย่อมอยู่แถวทางอำเภอโพชัย นะครับผม โพชัยของจังหวัด ยโสธรและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเคยเข้ามาจนถึงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในช่วงเวลา 11 12 13 นาฬิกา ส่วนอีกดาวน์โหลดมาจาก windy.com นั้นก็พบว่า ภาคเหนือมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผมในเวลา 14 15 16 นาฬิกาและก็ค่อนข้างผม ที่ค่อนข้างที่จะเกือบหนาแน่นนั้นอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับทั้งสปป.ลาวกับเมียนมานะครับผมโดยเมียนมาก็ไล่มาตั้งแต่ จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนอมก๋อยของจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดตากแม่สอดพบพระอุ้มผาง บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งของทางภาคเหนือค่อนข้าง หนาแน่นก็อยู่แถวจังหวัดเชียงราย จังหวัด ลำปางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตอนเหนือของทางจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อยู่แถวหล่มสักหล่มเก่าน้ำหนาว นครไทยชาติการแล้วก็เข้าไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนนั้นเป็นผืนใหญ่ผืนกว้างอยู่ทางฝั่งตะวันออก เฉียงเหนือ ก็เริ่มมาตั้งแต่ จังหวัดเลย อุดรธานีขอนแก่น จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับผม และก็จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์บางส่วนนะครับพ่อแม่พี่น้องในเวลา 4 15 16 นาฬิกา ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฝนตก ปานกลางจนถึงหนัก อยู่ 2 กลุ่ม นะครับผมก็อยู่แถวทางโพชัยของจังหวัด ยโสธร จังหวัด